C G N T V.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life นะครับ รายการที่เราจะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระธรรมของพระเจ้า ฟังเสียงของพระองค์ในทุกเช้าวันใหม่นะครับ ผมอาจารย์จักรพันธ์ แกล้วกล้านะครับ วันนี้จะมีโอกาสได้มานำพี่น้องใคร่ครวญพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าถึงข้อสิบแปดนะครับ
ยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าถึงสิบแปด
ความสว่างแท้ที่ทำให้มนุษย์ทุกคนเห็นความจริงได้นั้นกำลังเข้ามาในโลก พระองค์ทรงอยู่ในโลกที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาทางพระองค์ แต่โลกไม่รู้จักพระองค์ พระองค์เสด็จมายังบ้านเมืองของพระองค์ แต่ชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ไม่ต้อนรับพระองค์ แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า ซึ่งในฐานะนั้นพวกเขาไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกาม หรือความประสงค์ของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้า พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์ และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์ คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง ยอห์นเป็นพยานให้กับพระองค์ และร้องประกาศว่า นี่แหละ คือพระองค์ผู้ที่ข้าพเจ้ากล่าวถึงว่า พระองค์ผู้เสด็จมาภายหลังข้าพเจ้า ทรงเป็นใหญ่กว่าข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้า เพราะเราได้รับพระคุณซ้อนพระคุณจากความบริบูรณ์ของพระองค์ คือว่าเราได้ธรรมบัญญัตินั้นมาทางโมเสส ส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์ ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลย แต่พระบุตรองค์เดียวผู้สถิตในพระสวงของพระบิดาทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว
ก่อนอื่นอยาก Merry Christmas พี่น้องทุกท่านที่ได้ฟังรายการนี้นะครับ ก็ขอให้สันติสุขความรักของพระเยซูคริสต์อยู่กับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ เมื่อวานเราได้มีโอกาสฟังเรื่องราวของวันก่อนวันคริสต์มาสผ่านพระธรรมอิสยาห์ถูกไหมครับ เราได้ศึกษาถึงคำพยากรณ์ถึงความหวังของมวลมนุษยชาตินะครับ จากอิสยาห์บทที่สิบเอ็ด ที่พยากรณ์ล่วงหน้าถึงเจ็ดร้อยกว่าปีถึงการมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์ โดยได้พยากรณ์ถึงความหวังที่ดูแตกต่างตรงข้ามคอนทราสต์กับยุคนั้นอย่างสิ้นเชิง ยุคที่ทุกคนลำบาก ยากจน ความชั่วร้ายเต็มแผ่นดิน ความอธรรม ความไม่ยุติธรรมและเต็มไปด้วยอันตรายความเปราะบาง แต่สิ่งที่อิสยาห์ได้พูดถึงในบทที่สิบเอ็ด บอกว่าการมาถึงของพระเยซูคริสต์แทบจะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้น คือผู้ปกครองที่ชอบธรรม สันติสุขความปลอดภัยผ่านอาณาจักรของพระเยซูคริสต์ที่คนในยุคนั้นเนี่ยเรียกว่าจินตนาการแทบจะไม่ออกเลยแต่ว่าเมื่อความหวังและคำพยากรณ์ถึงอนาคตที่จะมาถึงได้มาถึงจริงในเจ็ดร้อยปีให้หลังซึ่งเราได้อ่านในพระธรรมยอห์นนะครับสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากก็คือเมื่อบุคคลนั้นมาปรากฏโลกกลับไม่รู้จักพระองค์ โลกกลับไม่ต้อนรับพระองค์โลกในที่นี้หมายถึงอะไรฮะหมายถึงมนุษย์หรือระบบของโลกที่ย้อนแย้งกับระบบของพระเจ้า โลกที่เต็มไปด้วยความอธรรมเหมือนในพระธรรมอิสยาห์และรอคอยความหวังการมาของพระผู้ช่วยให้รอด แต่เมื่อวันนั้นมาถึงเมื่อพระผู้ช่วยมาถึงที่จะมาเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของอาณาจักรทั้งหมดได้พวกเขากลับไม่ต้อนรับพระองค์ keyword ของเรื่องราวที่เราได้อ่านอยู่ที่ข้อที่สิบคือโลกไม่รู้จักพระองค์และ keyword ที่สองคือข้อที่สิบเอ็ดก็คือชาวบ้านชาวเมืองไม่ต้อนรับพระองค์พี่น้องลองคิดดูชาวบ้านชาวเมืองไม่ต้อนรับพระองค์ลองคิดดูว่าในหมู่บ้านที่พระเยซูอยู่เนี่ยเขาได้มีโอกาสเห็นความหวังที่มนุษยชาติรอคอย เขาได้เห็นด้วยตาเขาเองแต่เขากลับไม่ต้อนรับพระองค์เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่รู้จักพระองค์ก็ถามอีกว่าเขาไม่รู้จักพระองค์ได้ไงอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเพราะว่าอะไรครับเขาไม่รู้จักความสว่างแท้นี้ได้อย่างไรพระคัมภีร์ถ้าอ่านย้อนไปเนี่ยจะพูดถึงยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาที่เป็นเหมือนเป็นอะไรครับเป็นเหมือนสักขีพยานของความสว่างเป็นผู้เตรียมทางความสว่างแต่ถ้าเราอ่านย้อนกลับไปในข้อแปดว่ายอห์นบัพติศมาเนี่ยไม่ใช่ความสว่างนั้นยอห์นบัพติศมาเป็นเหมือนบริบทแต่ความสว่างแท้คือพระเยซูคริสต์แต่คนในหมู่บ้านคนในเมืองนั้นกลับไม่ต้อนรับตัวความสว่างแท้แต่กลับต้อนรับคนที่เตรียมความสว่าง พี่น้องครับทำไมคนจำนวนมากถึงให้ความสำคัญกับบริบทหรือองค์ประกอบที่ช่วยเสริมสร้างความสว่างแต่กลับไม่ได้ใส่ใจความสว่างพี่น้องเหมือนกับอะไรดีเหมือนเราไปซื้อโคมไฟสวยๆสักอันแน่นอนตัวประกอบโคมไฟมันสำคัญโอ้มันดูดีมากเลยโอ้เราส่งรูปทรงของมันฐานของมันเราจะเลือกที่ดีไซน์ถูกไหมครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันไม่ปล่อยความสว่างออกมาถ้าเราซื้อมามันไม่สามารถเปิดสว่างได้เนี่ยมันก็ไม่ตอบวัตถุประสงค์ดั้งเดิมที่เราต้องการมันจริงๆถูกไหมครับเพราะหัวใจของมันคือความสว่าง เป็นไปได้ไหมครับวันคริสต์มาสนี้บางทีเราให้ความสำคัญกับยอห์นบัพติศมามากกว่าตัวพระเยซูคริสต์เหมือนกับคนในหมู่บ้านนั้น เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองที่เขาไม่ต้อนรับพระเยซูคริสต์ซึ่งคือหัวใจของความสว่าง หลายครั้งเองในงานคริสต์มาสเราให้ความสำคัญกับบริบทของงานมากกว่าหัวใจของงานคือพระเยซูคริสต์เราอาจจะให้ความสัมพันธ์กับรูปแบบของงานเช่นของขวัญอาหารซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าเหมือนยอห์นบัพติศมาคือช่วยเป็นพยานให้กับความสว่างนั้นแต่ยอห์นบัพติศมาไม่ใช่ความสว่างนั้นพี่น้องครับอย่าให้เราเป็นเหมือนกับในพระคัมภีร์ที่อ่านในยอห์นเหมือนชาวบ้านชาวเมืองในเวลาที่เขาได้เห็นพระเยซู เห็นพระเยซูด้วยตาเขาเองแต่เขาไม่ได้รู้จักพระองค์อย่าให้เราเพียงแค่เราต้อนรับยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาอย่าให้เราต้อนรับเพียงแค่บริบทหรือบรรยากาศของคริสต์มาสแต่เราไม่ได้ต้อนรับหัวใจของคริสต์มาสคือความสว่างที่แท้จริงพี่น้องครับยอห์นเขาประกาศในข้อที่สิบห้าบอกว่าผู้ที่จะมาภายหลังใหญ่กว่าข้าพเจ้าและอยู่ก่อนข้าพเจ้า แสดงว่ารูปแบบภายนอกไม่ได้ใหญ่ไปกว่าตัวหัวใจของงานคือพระเยซูคริสต์อย่าให้เราละเลยตัวตนที่แท้จริงของพระเยซูคริสต์นะครับที่อยู่ในหมู่บ้านชีวิตของเรามาช้านานเราอาจจะเห็นพระองค์ผ่านงานคริสต์มาสผ่านหลายๆสิ่งหลายอย่างแต่อาจจะไม่รู้จักพระองค์แต่ให้เราต้อนรับพระองค์ด้วยกันสิครับให้เรารู้จักพระองค์ พี่น้องครับวันเวลานี้สุดท้ายนี้ผมอยากจะหนุนใจสำหรับหลายท่านที่อาจจะดูรายการ cgntv มานานท่านอาจจะยังไม่ได้รู้จักพระเยซูคริสต์ท่านอาจจะยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ผมอยากหนุนใจพี่น้องว่าในข้อที่สิบสี่พระคัมภีร์บอกพระวาทะพระวาทะคือพระเยซูนะครับเกิดมาเป็นมนุษย์คือเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อจริงๆและทรงมาบนโลกและเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ ดังนั้นเมื่อเราต้อนรับพระเจ้าเมื่อเราต้อนรับพระเยซูเมื่อเราต้อนรับพระวาทะผู้เป็นเจ้าของวันงานคริสต์มาสก็เหมือนเรากำลังต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์ข้อสิบแปดบอกว่าไม่เคยมีใครเห็นพระเจ้ามาก่อนแต่เราจะได้เห็นพระเจ้าผ่านทางพระเยซู ถ้าท่านต้อนรับพระเยซูท่านก็ต้อนรับพระเจ้า อย่าให้คริสต์มาสนี้เหมือนคริสต์มาสที่ผ่านๆมาหลายๆปีที่ผ่านมาที่เรายังได้เห็นพระเยซูแต่เราไม่ได้รู้จักพระเยซูจริงๆ ขอให้เราได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในจิตใจของเราเพื่อเราจะพบกับอาณาจักรแห่งสันติสุขความมั่นคงความปลอดภัยเหมือนกับสิ่งที่อิสยาห์ได้พยากรณ์ไว้และอาณาจักรแห่งนี้ไม่ใช่เป็นอาณาจักรที่เป็นกายภาพเท่านั้นแต่เป็นอาณาจักรสันติสุขที่จะถูกปลูกภายในจิตใจของท่านถ้าท่านเผชิญความทุกข์ท่านเผชิญแรงกดดันท่านเผชิญปัญหารุมเร้าเข้ามาด้วยส่วนตัวมาตลอดมานานแล้ววันนี้ขอให้ท่านได้ต้อนรับพระราชาแห่งอาณาจักรสันติสุขมาเป็นพระราชาในใจของท่านมาเป็นเจ้าชีวิตของท่านและท่านจะพบสิ่งที่คำพยากรณ์อิสยาห์จะได้เกิดขึ้นจริงวันนี้ขอพระเจ้าให้ท่านได้ต้อนรับความสว่างนี้เข้ามาร่วมกันนะครับ Merry Christmas ครับสุขสันต์วันคริสต์มาสให้เราอธิษฐานพระเจ้าร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับสันติสุขความรักความมั่นคงเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดแสนดีกับเราพระเจ้าที่เรารู้ว่าวันนี้พระองค์ลงมาบนโลกเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว หลายครั้งเราได้เห็นพระองค์หลายครั้งเราได้ฟังพระองค์หลายครั้งเราได้ฟังเรื่องราวของพระองค์พระเจ้าแต่หลายครั้งเราอาจจะยังไม่รู้จักพระองค์ขอพระเจ้าให้เราได้รู้จักพระองค์และให้เราได้ต้อนรับพระองค์ขอพระองค์เมตตาให้เรารู้ว่าหัวใจของคริสต์มาสคือความสว่างแท้คือพระเยซูคริสต์ไม่เพียงแค่บริบทแวดล้อมซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พระองค์ได้ถูกเต็มไปด้วยพระสิริพระเจ้ามากขึ้นขอพระองค์เมตตาให้ชีวิตของเราได้ถวายเกียรติพระองค์และได้รู้จักพระองค์อย่างแท้จริงขอสันติสุขของพระเจ้ามีแก่ทุกคนที่ฟังวิดีโอนี้และมีแก่คริสเตียนและทุกคนที่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากเชิญชวนพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม YouTube และก็ Facebook ของ cgntv thai นะครับและพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรที่รับมาทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ